คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าสำหรับใครนะคะที่ติดตามคู่ของสาวก้อยกับหนุ่มท็อปทศพลเนี่ยแหมมีอีกหนึ่งคนนะคะที่โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหัวเรือใหญ่ที่ชงเข้มแบบสุดๆกันเลยแหละสำหรับหนุ่มเฟยภัทรเพื่อนซีนะคะของหนุ่มท็อปรวมถึงสาวก้อยค่ะคุณผู้ชมคะโดยก็ล่าสุดนี้เลยค่ะสร้างความฮือฮานะคะสร้างเสียงกรี๊ดและก็ทำให้แฟนคลับเนี่ยพายเรือกันแบบฉ่ำๆอีกแล้วนะคะเมื่อทางด้านของหนุ่มท็อปแล้วก็หนุ่มเฟยนะคะออกมารีวิวไส้กรอกคุณผู้ชมค่ะโดยก็ช็อตนี้เองนะคะโอ้โหเป็นการรีวิวไส้กรอกที่ทำยังไงให้ได้พายเรือกันแบบฉ่ำๆละคะเนี่ยซึ่งก็คือว่านะคะในระหว่างการรีวิวก็เป็นเกมนะคะ challenge กันนี่แหละผลัดกันทายนะคะของที่นำมาว่าใครเนี่ยจะเป็นคนทายถูกนะคะโดยทางด้านฝั่งของหนุ่มท็อปทศพลเองเจ้าตัวก็ได้ถือไส้กรอกเอาไว้นี่แหละส่วนทางด้านของเฟยเนี่ยก็คือถือช้อนส้อมนะคะและเฟยก็เลยถามหนุ่มท็อปนี่แหละว่าชอบไหมท็อปนะคะก็เลยตอบว่าชอบคุณผู้ชมซึ่งนะคะเฟยเนี่ยก็เลยได้ขยี้ต่ออีกเหมือนกันนะคะว่าไส้กรอกนะคะหรือไส้ก้อยนั่นเองคุณผู้ชมโอ้โหเรียกได้ว่าช็อตนี้เองถึงขั้นนะคะทำเอาหนุ่มท็อปทศพลของเราเนี่ยเลิ่กลั่กนะคะไปไม่เป็นแบบสุดๆกันเลยแหละคุณผู้ชมเกี่ยวกับการรีวิวไส้กรอกแบบนี้นะคะซึ่งช็อตนี้เองก็ทำเอาแฟนๆนะคะชาวเน็ตเมื่อได้เห็นนะคะช็อตที่หนุ่มเฟยภัทรขยี้ช็อตนะคะถามท็อปทศพลว่าไส้กรอกหรือไส้ก้อยก็แฟนๆเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์นะคะแซวกันอย่างมากมายเลยแหละรอคำตอบนะคะของท็อปทศพลซึ่งนะคะบางคนเนี่ยแฟนๆก็คอมเมนต์ถามนะคะว่าสรุปเนี่ยชอบไส้กรอกนะคะหรือไส้ก้อยนะคะซึ่งแฟนคลับนะคะคนอื่นๆเนี่ยก็เข้ามาตอบกลับอีกเหมือนกันบอกนะคะว่าแต่ชอบมากนะหิวนะคะชอบก้อยค่ะก็ยังไม่หมดนะคะคนอื่นเนี่ยก็เข้ามาถามต่ออีกเหมือนกันนะคะว่าชอบอะไรมาสรุปก่อนพ่อนะคะตอนแรกคิดว่าเราจิ้นท็อปก้อยอ๋อจริงๆเราจิ้นท็อปเฟยนะคะเกิดมาเพื่อเป็นเพื่อนกันจริงๆบางคนถึงขั้นบอกนะคะว่าเพื่อนกัน 100% นะคะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกระแวงกัน 1000% นะคะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกที่หลายอันเอามากๆเลยแหละโอ้โหนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช็อตนะคะที่ใครต่อใครหลายๆคนเมื่อได้เข้ามาฟังแล้วเนี่ยเป็นต้องเข้ามาคอมเมนต์แซวค่ะคุณผู้ชมพร้อมกันนี้นะคะหลายต่อหลายคนเนี่ยก็ยังลุ้นคำตอบนะคะของหนุ่มท็อปด้วยอยากจะให้หนุ่มท็อปทศพลเนี่ยมาสรุปนะคะว่าสรุปแล้วชอบไส้กรอกหรือชอบไส้ก้อยอ่ะคุณผู้ชมขาก็เอาเป็นว่าแหละสำหรับใครนะคะที่ติดตามเชียร์คู่ของทั้งท็อปก้อยเนี่ยคุณผู้ชมเราก็ต้องมาเอาใจช่วยกันอีกทีนึงแหละว่า2คนนี้เองอนาคตข้างหน้านะคะเขาจะข้าม friend zone เป็นมากกว่าคู่จิ้นที่อยู่ในตอนนี้ไหมนะคะจะไปสู่ความสัมพันธ์ถึงขั้นเป็นแฟนหรือเปล่านะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของอนาคตยังไงพวกเราก็เอาใจช่วยนะคะแล้วก็ต้องรอลุ้นรอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงแหละค่ะ